โปรเจกต์ SubQuery คืออะไร ทำไมถึงน่าสนใจเราไปรับชมกันครับ ในปัจจุบันข้อมูลบนบล็อกเชนต่างๆนั้นมีอยู่อย่างมากมาย และก็กระจัดกระจายอย่างมาก การจะดึงข้อมูลบางอย่างมาใช้งานนั้น ยากลำบากหรืออาจจะต้องใช้ขั้นตอนที่ซับซ้อนมากๆ SubQuery จึงจะเข้ามามีบทบาทในการจัดการข้อมูลเหล่านั้นให้เป็นระเบียบ การจัดการไฟล์ของเราให้เป็นระเบียบ พร้อมใช้งานทำให้ผู้ใช้งานสามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว ไม่ต้องเสียเวลาไปค้นหาข้อมูลกองใหญ่ ที่มีอยู่มากมายมหาศาล ซึ่งความรวดเร็วในการจัดการข้อมูลจะช่วยให้แอปพลิเคชันทำงานได้ง่าย และรวดเร็วยิ่งขึ้น หลักการทำงานของ SubQuery หนึ่ง Extraction คือการทำการกรองข้อมูลและย่อยข้อมูลแบบทันทีบนบล็อกเชน สอง Transform คือการแปลงข้อมูลเหล่านั้นที่ได้มาให้เป็นระเบียบ สาม Persist คือการเก็บข้อมูลไว้ในที่ที่สามารถดึงออกมาใช้งานได้ง่ายๆอย่างมีประสิทธิภาพ สี่ Query คือผู้ใช้งานสามารถนำข้อมูลที่ถูกจัดเก็บไว้ออกมาใช้งานในด้านต่างๆได้ง่ายและรวดเร็ว บทบาทของ SubQuery Indexer ผู้สร้างแอปขึ้นเพื่อให้ผู้อื่นสามารถมาใช้บริการที่ตัวเองสร้างขึ้นได้ โดยพวกเขาต้องทำการวางเหรียญของ SubQuery และจะได้รับงานจากทางด้านของ Consumer Consumer คือคนที่ต้องการข้อมูลไปใช้แล้ว มาจ้างวาน Indexer ให้ช่วยในการจัดการข้อมูลต่างๆ Delegator คือคนทั่วไปสามารถเข้าไปเป็นหุ้นส่วนกับทาง Indexer ผ่านการวางเหรียญของ SubQuery ไปในผู้ที่พัฒนา Query นั้นๆ ได้เพื่อรับผลตอบแทน SubQuery นั้นถูกใช้งานโดยโปรเจกต์บน Polkadot หลายตัวดังนี้ พาร์ทเนอร์ที่ SubQuery ควรมีนั้นคือ Ethereum และ Binance เพื่อที่จะสามารถขยายตัวไปสู่บล็อกเชนอื่นๆ ได้และยังจะช่วยให้ผู้สนับสนุนและผู้ใช้งานเพิ่มมากขึ้น